ค่ะ บรรยากาศเชียงรายวันนี้น้องหมา ไปที่ไหน ไปที่ไหน เดี๋ยวคุณแม่ยังไม่ได้ต้มข้าว เดี๋ยวต้มข้าวพวกหนู ต้มข้าวพวกหนู ต้มข้าวพวกหนู นั่น นั่น ต้มข้าว ห้ามกัดกันนะ เฮ้ย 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 ห้ามกัดกันนะลูกนะ นี่นะคะ FC พี่น้องจ๋านะคะ เก็บฟักกับยำหน่อ ยำหน่อนะคะ ภารกิจสำเร็จแล้วนะคะเนาะ ค่ะ คนเรานะคะ ความรัก ความเมตตา ความผูกพันนะคะ วันนี้ไปฟังคุณป้าเมื่อเช้านะคะ แอดน่าเห็นใจคุณป้ามากเลยนะคะ คุณป้าคุณลุงนะคะ ทำดีนะคะ เขาเรียกว่าคนเกิดปีมะโรงเนาะ ทำดีนะคะ ย่อมไม่มีคนเห็น เทวดาเห็นนะคะ เข้ามาขออยู่ มาอยู่เนาะ ก็มาแบบนะ ไม่รู้นะ คอนเทนต์อื่น วิธีการอื่น ปะเลอะขี้เต๋อนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องทำคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ด่าป้า ไม่ได้ด่าป้าด่าลุง จะด่าคนอื่น แต่มันก็กระทบถึงลุงถึงป้านะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น่าเห็นใจนะคะ น่าเห็นใจจริงๆ เกิดมาเป็นลุงเป็นป้าทำอะไรก็ผิด เรื่องของตัวเองก็เต็มนะคะ เต็มอัตตา เต็มสมองอยู่แล้วนะ มานะคะ คนเรา เขาเรียกว่าเนาะ คนที่ไม่นิ่งนี่มันก็จะมีอันหมดอะค่ะ แปลกมากเลยนะ คนที่ไม่นิ่งนะคะ ไม่นิ่ง ก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้นะ สุดท้ายก็เกิดจนได้นะคะเนาะ บอกว่าทัวร์ลุงลง แอดไม่ได้เข้าไปดูนะ แต่ฟังลุงอยู่นะคะ เขาเรียกว่าคนเราเนาะ ทำอะไรนะคะ ถามว่าหลายคนต้องการผลประโยชน์ ใช่ค่ะ ต้องการผลประโยชน์ แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีที่ทำร้ายคนอื่น ทำร้ายลุง ทำร้ายป้า ฮะ FC จ๋า พี่น้องนะคะ ขอให้ลุงป้าสู้ๆ นะคะ คิดดีทำดีได้ดีเสร็จแล้วเนาะค่ะ นะคะ ห้องวันนี้จะมาเช็ดทำความสะอาดนะคะ จะว่าจะเข้ามาทำงานวันนี้นะคะ วันดีนะคะ ว่าจะสั่งของเข้าบ้านยังไม่ได้สั่งนะคะ <laughs> ห้องทำงานนะคะ นี่นะคะ ต้องทำความสะอาดก่อนเนาะ อันนี้อันเอามาลองทาสีนะคะ เดี๋ยวเก็บได้ใช้อยู่นะคะ ยังมีกลิ่นสีอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะคะเนาะปลั๊กไฟนะ ทำความสะอาดวันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ จะเข้ามานะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันดีนะคะแผงไฟนะคะเมื่อวานนะคะ เทพบุตรนะคะของคุณแม่มาตรวจแล้วมาดูแล้วนะ เทพบุตรนะคะ เทพบุตร นะคะเขาเรียกว่าได้ลูกดีก็เป็นเทพบุตรเนาะสองเทพบุตรนะคะที่อาศัยอยู่ในท้องแม่นะคะ คนเล็กอยู่นานมากนะคะ คนโต9 เดือนนะคะคนเล็กเป็น10 เดือนโน่นนะคะ เทพบุตรแอดนะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะเนาะ เก็บของนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นฝุ่นอยู่นะคะ จะซื้อพัดลมใหม่จะซื้อของใหม่นะคะ ค่าห้องนะคะยังไม่ได้นี้เนาะค่ะวันนี้ยังไงก็อันนี้ เครื่องมือของลูกนะคะเครื่องมือนะคะเก็บนะคะหาที่เก็บก่อนทำความสะอาดก่อนนะคะ FC จ๋า นะคะ เตาก็ เก็บนะคะ ถาดนะคะเนาะ นะคะคุณปู่ก็เก็บของ นี่นะคะหลังบ้านนะคะ สวยงามมากนะคะขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ ช่างนะคะสุดยอดนะคะทาสีก็อีปูทาให้คุณย่า นี่นะคะ ทำไม แป๊บๆอีกแล้วเลย ไม่เป็นไรนะคะเนาะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ แค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็ปรับปรุงนะคะ ยังไม่ได้ติดแอร์นะคะ ก็จะติดแอร์ ซื้อโซฟาใหม่สักชุดหนึ่งนะคะเนาะมาไว้ข้างล่าง ข้างบนก็อยู่บนบ้านนะคะ ไปหาซื้อพัดลมซื้ออะไรก่อนนะคะเนาะ พัดลมก็คิดว่าจะเอาของใหม่มาลงที่ห้องทำงานใหม่นะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่นะคะมีมุ้งลวดด้วยนะจ๊ะ ประตูนะคะ นี่นะคะเนาะ <laughs> ฝ้านะคะ นี่สายไว้ติดแอร์เรียบร้อยนะจ๊ะ ทำไว้หมดนะคะ นี่นะคะ ชอบใจมากๆ เลยนะคะ มันเก็บเสียงเวลาเราทำงาน บางครั้งต้องใช้สมาธินะคะ ใช้สมาธิมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ อัปเดตวันนี้นะคะ